ใครรอนะคะ ลูกค้ารุ่นเสร่อหล่อค่ะ เสริมผมบางสุดเนียนวันนี้มาแล้วนะคะ รุ่นนี้เนี่ยจะเป็นรุ่นเสร่อนะคะ ลูกค้าก็คือติดเสริมด้านบนติดกิ๊บได้ติดเทปได้แต่พิเศษมากๆค่ะ รุ่นนี้เนี่ยจะเป็นเสร่อก๊อปปี้หนังหัวหมายความว่านะคะ ลูกค้าด้านบนเนี่ยจะมีขวัญแบบนี้ค่ะ แล้วเวลาลูกค้าใส่เนี่ยนะคะ ลูกค้าเราจะแสกด้านไหนก็ได้หมดจะเห็นเป็นการทอก๊อปปี้หนังศีรษะแบบนี้ค่ะ เส้นต่อเส้นเลย ไม่เป็นปมนะคะ ลูกค้าจะแสกซ้ายแสกขวาแสกด้านไหนได้หมดนะ เป็นการทอก๊อปปี้หนังหัวแบบนี้นะคะ ลูกค้าเป็นการทอ skin แบบนี้ค่ะ เนียนมากๆนะ แสกซ้ายแสกขวาแสกด้านไหนได้หมดนะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันเลยค่ะว่าวันนี้เรามีทรงไหนบ้างนะคะ เริ่มจากทรงแรกตัวนี้ค่ะ ทรงนี้เนี่ยจะเป็นแบบเซ็ตตั้งๆอัดสเปรย์นิดนึงนะคะ ลูกค้าเป็นพ่อหนุ่มบิ๊กไบค์นะคะ ลูกค้าเห็นไหมขับใส่ขับมอไซค์ได้นะคะ ลูกค้าใช้ชีวิตประจำวันได้ปกติค่ะนะคะใครที่มีผมด้านข้างก็สามารถติดกิ๊บได้ด้านหน้าติดเทป แต่ถ้าเราไม่มีผมเลยอะไรอย่างเงี้ยติดกาวติดเทปรอบได้ตามสะดวกนะคะใครชอบทรงแรกลูกค้าจัดไปค่ะ หรือว่าใครชอบเป็นแบบปัดๆหน่อยแนวแบบเดอะทอยก็จะเป็นตัวนี้ค่ะ ผมจะมีสีเดียวนะคะ ลูกค้าก็คือเป็นดำธรรมชาติค่ะ ใครชอบทรงไหนลูกค้าเลือกเลยนะ อันนี้เป็นเดอะทอยนะคะ ลูกค้านี่ใส่ก็สามารถตัดแต่งทรงได้ แต่ว่าแนะนำใส่ก่อนนะคะ ลูกค้ายาวไปสั้นไปส่วนไหนค่อยตัดนะ หรือว่าใครชอบเป็นแบบแนวเกาหลีหน่อยนะคะ ลูกค้าก็คือเป็นหยักโศกเยอะๆหน่อยนะใครชอบทรงนี้ลูกค้าก็จัดทรงนี้ได้ค่ะ นี่ลูกค้าเลือกทรงตามชอบนะ ผมจะเป็นสีดำธรรมชาตินะคะ ลูกค้าใส่เจลอัดสเปรย์ได้ตามชอบค่ะ อันนี้ก็ปัดๆหน่อยนะลูกค้าสามารถเลือกได้เลยนะ ว่าเราชอบทรงไหนสไตล์ไหนนะคะ ลูกค้าเพราะว่าเวลาเราใส่ออกมาเนี่ยก็สามารถที่จะเซตได้อะไรได้เหมือนกันนะคะ ลูกค้าหรือว่าใครจะชอบเป็นแบบสไตล์แบบรองทรงนะคะ ลูกค้าถ้ารองทรงก็จะเป็นตัวนี้ค่ะ อันนี้เนี่ยก็จะเป็นแบบรองทรงสั้นเลยนะคะ ลูกค้ารองทรงเนี่ยก็คือมันจะเน้นแบบสั้น ๆนะคะ ลูกค้าก็คือไม่ยาวค่ะนะเพราะฉะนั้นใครที่แบบกลัวว่ามันจะสั้นไปอะไรเงี้ยแนะนำให้ลูกค้าก็เอาตัวยาวนะ ด้านบนก็เหมือนกันค่ะนี่ก๊อปปี้หนังหัวนะคะ ลูกค้าเนียนมาก หรือว่าใครจะเอาตัวนี้ก็ได้ค่ะนี่นะคะ ลูกค้าทรงนี้ก็หล่อเหมือนกันนะ อันนี้ก็หยักโศกหน่อยนะคะ ลูกค้าเป็น volume หน่อยๆนะคะ ลูกค้าแต่ว่าออกแนวหยักโศกมากกว่านะ ปัดๆแบบนี้จะปัดซ้ายปัดขวาได้หมดนะหรือว่าใครที่ชอบยาวนะคะ ลูกค้าถ้ายาวหน่อยก็จะเป็นตัวนี้ค่ะ อันนี้ผมจะยาวกว่านะ ตัวนี้ก็นะคะ ลูกค้าเห็นไหมแสกกลางได้ค่ะ แสกซ้ายแสกขวาตามสะดวกนะคะ นี่นะใครชอบอันนี้เป็นทรงโจรนะ ผมจะยาวกว่าทรงอื่นนิดนึงค่ะ อันนี้เนี่ยเหมาะมากสำหรับใครที่แบบอยากได้ยาวๆครับเผื่อที่จะไปตัดแต่งทรงเพราะว่าบางทีเนี่ยที่เราได้ไปเนี่ยมันสั้นไปอะไรอย่างเงี้ยเอาตัวนี้ หรือว่าลูกค้าจะปัดข้างแบบนี้ก็ได้ค่ะ เห็นไหมนะคะ อันนี้ยาวเนี่ยมันจะเป็นตัวเดียวกันนะ ต่างกันแค่ปัดข้างกับแสกกลางนะคะหรือว่าใครชอบแบบทรงเด็กเนิร์ดนะคะ ลูกค้าเด็กเนิร์ดก็จะเป็นทรงนี้ค่ะนะคะ ทั้งหมดนี้นะคะ ลูกค้าเป็นรุ่นเสร่อก๊อปปี้หนังหัวนะ ผมแท้100%เลยนะคะแสกก๊อปปี้หนังหัวแบบนี้นะคะ ลูกค้าเบาสบายค่ะ ไม่อับไม่ร้อนเนาะก๊อปปี้หนังหัวนะคะใครสนใจสั่งซื้อได้ทางเพจ Tommy 2P ได้เลยนะคะ ลูกค้ามีพร้อมส่งนะ